สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้ก็เป็นการเดินทางกลับเชียงราย มาจากเชียงของนะคะ จะผ่านเส้นอำเภอแม่จัน ก็ วิ่งเส้นทางนี้เซฟตี้เอกบอก ผ่านหอศิลป์ของคุณครูจูหลิงปงการมูล ก็ ถือโอกาส แวะไปเก็บภาพมาฝาก ให้ได้รับชมกันนะคะ กับหอศิลป์ ของคุณครูจูหลิง ปงการมูลนี่ค่ะ ก็เดี๋ยวไปรับชมกันนะคะ อยู่ในโรงเรียนค่ะ แล้วก็จะมีภาพวาดที่หน้าอุโบสถของวัดด้วยนะคะ
วัดปงสนุก เดี๋ยวค่อยเข้าไปถ่ายนะพระโบสถ์ ครูจูหลิงวาดไว้ เนี่ยครูจูหลิงเรียนอนุบาลดอยหลวงเนี่ย
นี่เข้ามาโค้งนี้เราเลี้ยวขวาค่ะ
หอศิลป์ครูจูหลิง แต่ถ่ายได้แต่ข้างนอกเราเราปิดล็อกไม่ให้เข้า
นี่ค่ะ ก็ วันหยุดนะคะ วันที่มาคือเป็นวันอาทิตย์ ก็ไม่สามารถเข้าไปชมข้างในได้ ก็เก็บภาพ
ถ้าจะให้เคลื่อนตัวบอก
บริเวณหน้าหอศิลป์มาฝาก ให้ได้รับชมค่ะ
ถ้าจะ
ไว้โอกาสหน้า มีเวลามีโอกาสจะ มาชมและมาเก็บภาพ
ครูจูหลิงก็มาวาดไว้
ให้ได้รับชมกันใหม่นะคะ วันนี้ก็ฝาก ฝากกันด้วย ภาพบรรยากาศ ข้างหน้าของหอศิลป์แล้วกันค่ะ เดี๋ยวไปชมหน้าโบสถ์ หน้าอุโบสถนะคะ
สูง แม่คำมี ปงกันมูล อุทิศให้ครูจูหลิงที่ป้ายหนึ่งนะ
ส่วนนี้ก็เป็นภาพวาดฝีมือของคุณครูจูหลิงปงการมูลค่ะ หน้าอุโบสถของวัดปงสนุกค่ะ ก็จบคลิปวิดีโอกับภาพสวยๆงามๆไว้ แค่นี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อๆไปจะพาไปที่ไหนต่อก็ฝาก ติดตามชมด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอค่ะ สวัสดีค่ะ